พามาแต่งหน้าอาชีลุคนี้ให้ดูกันค่ะแต่งหน้ากันข้างล่างนะคะ
วันนี้
ไฟสักนิดนึงได้เห็นชัดๆค่ะเตรียมเก้าอี้รออาชีเครื่องสำอางของมาม่าเริ่มจากลงคอนซีลเลอร์ก่อนเลยจริงอาชีก็ไม่ได้มีปัญหาใต้ตาดำนะคะมาลงเพื่อเพิ่มความสว่างใต้ดวงตาสดชื่นสดใสมากขึ้นค่ะตามด้วยรองพื้นลงทีละข้างนะคะ
จะ ค่ะ เป่า ค่ะ จริงๆ ให้ดู แล้วก็
แล้วก็ใช้พับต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 บได้เลยไม่มืออาชีพค่ะ
ยัง
ถ้าลงพร้อมกันทั้งสองข้างรองพื้นจะแห้งซะก่อนแล้วจะเกลี่ยยากใช้วิธีลงทีละข้างมาปัดแก้มกันค่ะ
เดี๋ยว ก็เลย แล้วก็
เลือกใช้สีชมพูกล่ำๆนะคะโดลงสีนูดก่อนเลยค่ะรองพื้นตาให้ดูสว่างขึ้นทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างให้ทั่วทั้งเปลือกตาแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ตามด้วยสีชมพูแต่งยังไม่รู้เลยนะคะ
เชด ลงทาง เกลี่ยให้ เสร็จแล้ว แต่ง
จะออกมาสไตล์ไหนเล็กๆจุ่มน้ำแล้วก็ใช้สีชมพูเข้มค่ะ
แปรง
จุ่มน้ำเพื่อให้สีชัดเจนขึ้นก็ติดทนมากขึ้นค่ะอายไลเนอร์สีสีก็ยังใช้อยู่นี้ใช้สีม่วงค่ะม่วงกับชมพูพอรวมกันแล้วคือฟุ้งฟิงมากทุกคนดูค่ะได้แบบนี้ล่างเพิ่มความสว่างด้วยสีขาวชมพูมาเพิ่มบริเวณหางตา
แล้ว ค่ะ วัน ม่วง ให้ดู ใต้ตาล่าง สี
ก็ไปที่คิ้วได้เลยค่ะหางคิ้วนิดหน่อยอาชีมีคิ้วอยู่แล้วง่ายสุดๆปัดคิ้วด้วยมาสคาร่าคิ้วสีเทาความ
ค่ะ ปัด เพิ่ม
soft ดูเป็นธรรมชาติสีนี้สวยมากทุกคนแล้วมันจะเบลอๆทาไปก่อนเป็นรองพื้นสีนูดนะคะก็ใช้นิ้วเกี่ยขอบปากให้ดูเบลอๆไปปัดมาสคาร่ากันค่ะเป็นสีดำนะคะติดขนตาไม่เป็นก็เลยไม่ได้ติดคิดว่าใช้มาสคาร่าปัดก็โอเคแล้วค่ะรอบหน้าจะซื้อที่ดัดขนตามานะคะได้ดูจึ้งกว่านี้เรียบร้อยแล้วก็จะได้ลุคประมาณนี้เลยค่ะทุกคน
สติก คน แล้ว ก็ ค่ะ มา แต่ ค่ะ จะได้ เรียบ
เพชรแล้วจึ้งสุดๆชี้สติกเกอร์เพชรมีตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะคะผมก็ใช้ชี้แว็กเรียบกริบตั้งแต่เช้ายันเย็น
สุด ผม เรียบ
เดี๋ยวมีคลิปทำผมแยกให้ดูด้วยค่ะ